นานพระพิฆเนศฉบับสั้น ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวของพระพิฆเนศเทพเศียรช้าง ผู้เป็นที่รักในตำนานฮินดูหรือเปล่า ตามตำนานเล่าว่าพระพิฆเนศถือกำเนิดมาจากเหงื่อไคลและคำอธิษฐานของพระแม่ปารวตี หรือที่บางคนรู้จักในชื่อพระแม่อุมานั่นเอง แล้วอยู่มาวันหนึ่งพระพิฆเนศได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เฝ้าประตูในขณะที่พระแม่อุมาสรงน้ำแล้วในเวลาเดียวกันนั้นเอง พระศิวะพระสวามีของพระนางก็เสด็จกลับมา พบเข้ากับเด็กชายนิรนามที่เฝ้าบ้านอยู่ แล้วยังไม่ยอมให้พระองค์ผ่านเข้าไปในบ้านได้อีกทำให้พระศิวะโกรธจนเกิดการต่อสู้กัน ผลก็คือเศียรของพระพิฆเนศถูกตัดพอพระอุมาทราบเรื่องก็เสียใจมาก ด้านพระศิวะเมื่อรู้ว่าเด็กที่ตนสังหารไป เป็นบุตรชายของท่านเอง จึงรีบสั่งบริวารให้ไปหาศีรษะของสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่หาเจอ เพื่อนำมาต่อให้แก่บุตรชาย พระพิฆเนศจึงได้จุติใหม่โดยมีเศียรเป็นช้าง ท่านจึงได้รับความเคารพในฐานะเทพเจ้าแห่งสติปัญญา ความมั่งคั่ง และการเริ่มต้นใหม่ เป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในศาสนาฮินดู และใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอพระพิฆเนศประทานพรให้ทุกคน ประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านเลยนะคะ